สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ทำทำภาพพื้นหลัง Google Chrome กันนะครับ อย่างแรกเราเข้าไปที่ Google ทำอะไรก่อนเดี๋ยวทำภาพพื้นหลังก่อนแล้วกันนะคะ เข้า Google เลยครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือ มันจะมีคำว่าเปลี่ยนเปลี่ยนพื้นหลังอยู่นะครับ ให้เราคลิกไปหนึ่งที มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าของคุณอยู่ในที่รายการที่คุณเลือกล่าสุด ให้เราไปที่แกลเลอรี่สาธารณะนะครับ แล้วก็เลือกภาพเลย ผมเลือกภาพนี้ ผมก็กดเลือกเลยครับ กดหนึ่งที มันก็จะได้ภาพพื้นหลังอย่างสวยงามนะครับนี่ แล้วก็อย่างที่สองที่ทุกคนสงสัยกันก็คือ ทีมแบบนี้ตรงนี้ ถามว่าผมทำได้ไง ผมเข้าไปที่อินเทอร์เน็ต แล้วพิมพ์คำว่าทีม แล้วก็เลือกอันแรก Chrome Web Store รอมันโหลดหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องมันอาจจะล่าช้านิดหน่อย ทางด้านซ้ายมือลงมา มันจะมีคำว่าทีมอยู่ให้เราคลิกไปหนึ่งทีนะครับ ให้เราเลือก สมมุติว่าเราจะเลือกอันนี้ ให้เรากดคลิกที่แฟ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็กดติ๊กหนึ่งที ผมไม่อยากเลือกแล้วเพราะอันนี้มันสวยอยู่แล้วกดเลือกแล้วก็จะมีคำว่าเลือกทีมมาแล้วก็เราก็กดไปเลยนะครับ กดปิดไปเลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคนที่รับชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย